มทบ สองแปด ร่วมสดุดีวีรชน พตท หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด โดยพันเอกปริชญ์ สุคันธศรี รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นผู้แทนหน่วย ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในงานสดุดีวีรชน พลเรือนตำรวจทหาร อาสาสมัคร และประชาชน ณ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละ พลเรือนตำรวจทหาร หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยทุกวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันครบรอบที่ชาวจังหวัดเลย ได้ร่วมกันทำพิธีบำเพ็ญกุศล และนำพวงมาลามาสักการะดวงวิญญาณของผู้กล้าจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง นาย ที่ได้เสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อเอาชนะฝ่ายตรงข้าม ระหว่างปี พศ สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในพื้นที่รับผิดชอบรอยต่อ สาม จังหวัดคือ จังหวัดเลย จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีการจัดตั้งหน่วยผสมพลเรือนตำรวจทหาร หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ ในรูปแบบไทยอาสาป้องกันชาติขึ้นในขณะนั้น ด้วยความสามัคคี สามารถคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวให้ดีขึ้นเป็นลำดับ จนกระทั่งกลับคืนสู่ความสงบในที่สุด ทั้งนี้เพื่อสำนึกและรำลึกถึงบุญคุณ ความเสียสละของวีรชนที่มีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จึงได้มีการก่อสร้างอนุสรณ์สถานผู้เสียสละขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก